สวัสดีครับแฟนๆชาวนั่งคาโคนะครับวันนี้มีบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันที่ 24 เมษายนมาฝากกันนะครับเป็นศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับแอตเลติโกมาดริดครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของราโยบาเยกาโน่นะครับโดยทั้ง 2 ทีมนั้นอยู่ในโซนกลางตารางครับราโยบาเยกาโน่ทีมเยือนนั้นอันดับ 10 นะครับขณะที่แอตเลติโกมาดริดนั้นก็น่าจะจบที่อันดับ 3 นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มี 63 แต้มนะครับผลงานของแอตเลติโกมาดริดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้ลาสพามัสมา 1-0 นะครับในเกมฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับขณะที่ราโยบาเยกาโน่ก็เปิดบ้านเสมอบาเลนเซียมา 1-1 เกมที่เจอกันมาเกมล่าสุดนั้นราโยนะครับเปิดบ้านเสมอแอตเลติโกมาดริดมาได้ 1-1 นะครับส่วนในบ้านของตราหมีนะครับโดย 3 เกมล่าสุดเนี่ยตราหมีไม่แพ้เลยนะครับชนะ 2 แล้วก็เสมอ 1 นะครับ5เกมล่าสุดในบ้านของตราหมีนะครับชนะได้ 2 เกมนะครับแล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับโดยยิงประตูมากสุดคือ 4-2 ในการชนะบายาโดลิดนะครับขณะที่ทางฝั่งของราโยบาเยกาโน่นะครับ5เกมเยือนหลังสุดพวกเขาชนะถึง 2 เกมนะครับแล้วก็แพ้ 3 เกมนะครับวันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าตราหมีเล่นในบ้านพวกเขาตัวผู้เล่นค่อนข้างพร้อมเพรียงนะครับไม่ได้มีตัวบาดเจ็บตัวบานนะครับขณะที่ราโยบาเยกาโน่มาเยือนด้วยการมีตัวเจ็บถึง 3 คนเลยทีเดียวเกมนี้เป็นตราหมีเนี่ยบุกเข้าใส่อย่างแน่นอนนะครับเชื่อว่าวันนี้เนี่ยแอตเลติโกมาดริดนะครับจะเปิดบ้านเอาชนะทางฝั่งของราโยบาเยกาโน่ไปได้แต่ไม่ขาดนะครับมองไปทางฝั่งของทีมเยือนมากกว่านะครับมีโอกาสจะบุกมาเซอร์ไพรส์ดีไม่ดีเสมอหรืออาจจะแพ้ไม่ขาดนะครับมองราโยบาเยกาโน่นะครับ